สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆทท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ท่านใดที่ชอบบอนสีนะครับโปรดแอดไลน์มาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก เก้า แปด หก สี่ ห้า นะครับ จะได้จัดส่งรูปหรือว่ารายละเอียดให้ดูนะครับ ท่านใดที่ เอฟ ไปแล้วก็จะถ่ายรูปจัดส่งให้ก่อน และก็ส่งเลขพัสดุตอนช่วงบ่ายๆนะครับผม วันนี้นะครับผมมีบอนสีสวยๆหลายกระถางอยู่นะครับ รวมทั้งบอนสีหายากตัวนี้ด้วยนะครับผมอันนี้คือบอนสี ท้าวปทูตทันนะครับผมเป็นอสูรเทพบุตรที่มีฤทธิ์มากนะครับสำหรับคนที่ชอบไม้ดุดันไม้หายากๆตัวนี้นะครับผมไปดูบอนสีฮกหลงกันก่อนนะครับ มาเริ่มต้นกันที่บอนสีฮกหลงที่เป็นกัดสีเข้มๆกันนะครับ บอนตัวนี้นะครับผมถ้าเป็นกัดสีเรามันจะสีชมพูสวยมากๆเลยนะครับผมกระถางนี้นะครับเป็นไม้คัดชมพูแจ่มๆมาให้นะครับผมมีจำนวนอยู่ที่สิบต้นจะขายอยู่ที่ห้าร้อยรวมส่งนะครับอันนี้จะจัดส่งแบบตะกร้าให้อย่างดีเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูลำต้นของเพิ่นนะครับต้นค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยนะครับ นี่ครับลำต้นของเพิ่นค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็มีหน่อแทงขึ้นข้างๆด้วยนะครับรวมหน่อด้วยก็ประมาณสิบกว่าต้นเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมใครที่ชอบสายดุดันนะครับมีบอนตัวนี้มานำเสนอนะครับบอนตัวนี้ค่อนข้างที่จะเป็นใบสวยนะครับผมเนื่องจากเพิ่นจะมีการกัดสีเหมือนไม้ป้ายนะครับผมนี่ครับบางใบของเขานะครับผมเพิ่นก็มีการกัดสีครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับผมไม้หายากตัวนี้นะครับผมเป็นบอนใบเรียวยาวนะครับอยู่ในตับรามเกียรติ์นะครับนี่คือบอนสีเท้าประทูทันนะครับนะครับจะมีหูใต้ใบด้วยนะครับ นี่ครับหูใต้ใบเยอะเลยนะครับผมบางใบของเขาแล้วก็ใบค่อนข้างที่จะแข็งนะครับบอนสียักษ์ปทูทันกระถางนี้นะครับผมมีจำนวนต้นประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ต้นเลยนะครับผมเนื่องจากมีหน่อแทงขึ้นรอบขางแบบนี้เลยนะครับผมและต้นหลักๆอยู่หลายต้นนะครับที่เป็นต้นใหญ่นะครับ สำหรับบอนสียักษ์ปทูทันกระถางนี้นะครับเป็นไม้หายากจะขายอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย รวมส่งนะครับท่านใดที่ชอบไม้สายดุดันก็ควรมีเก็บไว้สักต้นนะครับ ท่านใดที่อยากเอาไปสะสมหรือไปทำการขยายพันธุ์นะครับนี่ไปสามารถที่จะไปแยกหน่อขายและก็คืนทุนเร็วมากๆเลยนะครับ เพื่อเป็นการสลับราคากันนะครับผมวันนี้นะครับจะเอาไม้ป้ายตัวนี้มาให้ทุกท่านนั้นได้ชมได้ไปเลี้ยงกันนะครับอันนี้คือบอนสีอสงไขยที่เป็นต้นไซส์แม่พันธุ์และก็เป็นบอนที่มีหัวนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมยอดใหม่เพิ่งกำลังแทงขึ้นมาแล้วนะครับผม อีกวันสองวันก็จะกลางแล้วนะครับกระถางนี้นะครับผมมีอยู่สองต้นนะครับจะขายอยู่ที่สี่ร้อยรวมส่งนะครับใครที่ชอบไม้ป้ายไม้กัดสีสวยนะครับก็มีกระถางนี้นะครับมานำเสนอนะครับ มาชมกันต่อที่บอนสีฮกหลงนะครับ วันนี้นะครับผมมีบอนสีฮกหลงใบยาวด้วยนะครับผมบางท่านก็ชอบไม้ใบยาวอย่างนี้นะครับสำหรับบอนสีฮกหลงใบยาวกระถางนี้นะครับผมมีอยู่สิบกว่าต้นเลยนะครับผมแต่ว่าการกัดสีของเพิ่นอาจจะบกเข้มเท่าที่ควรนะครับแต่การกัดสีของเพิ่นนะครับไล่กัดสีชมพูมาแบบนี้เรื่อยๆนะครับผมถ้าใครชอบทรงใบยาวจะขายอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับ เพราะว่าไม้ตัวนี้นะครับเป็นต้นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะครับใครที่ชอบบอนสีฮกหลงที่เป็นใบยาวๆนะครับนี่ครับได้จำนวนต้นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับกระถางนี้ได้สิบกว่าต้นเลยนะครับอันนี้ก็ใครที่ชอบจำนวนต้นเยอะ แล้วก็เป็นต้นไซส์แม่พันธุ์นะครับ แต่ว่าท่านใดอยากได้สีใบเข้มๆนะครับผมที่กัดสีชมพูแบบเป่งๆนะครับผมมีกระถางนี้นะครับผมสลับตัวที่กัดสีชมพูออกเข้มนั้นนะครับผมบางทีจำนวนต้นอาจจะน้อยกว่านะครับแต่ว่าเนื่องจากเป็นไม้คัดนะครับผมก็เลยมีราคาสูงกว่าเล็กน้อยนะครับผมสำหรับกระถางนี้คือบอนสีฮกหลงที่กัดสีสวยพอๆกับกระถางแรกที่ผมนำเสนอก่อนหน้านี้นะครับหากพลาดกระถางใดกระถางหนึ่งก็สามารถที่จะไปทดแทนกันได้หรือว่าจะรับคู่ก็ได้นะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมมีประมาณสิบกว่าต้นนะครับผม นี่ครับมีหน่อแทงขึ้นข้างๆแบบนี้เลยนะครับผมกระถางนี้จะขายห้าร้อยรวมส่งนะครับ นี่คือยอดใหม่ที่กำลังแทงขึ้นมาใหม่นะครับผม นี่ก็เป็นกัดสีชมพูสวยเลยนะครับอันนี้เป็นไม้ที่มีหัวใหญ่นะครับไม้ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วไปชมก่อนอื่นกันต่อนะครับ มาชมกันต่อที่บอนสีหงเหินนะครับสำหรับบอนสีหงเหินกระถางนี้นะครับลูกค้ารับแล้วนะครับผมยังมีเหลืออีกหนึ่งกระถางนะครับที่จะมาแบ่งปันวันนี้นะครับเป็นไซส์แม่พันธุ์เช่นเดียวกันนะครับสำหรับกระถางนี่นะครับมีประมาณสิบกว่าต้นเลยนะครับผมแล้วก็ได้ความสูงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนเลยนะครับกระถางนี้จะขายอยู่ที่หกร้อยรวมส่งนะครับ มาชมจำนวนต้นของเพิ่นนะครับผมนี่อัดแน่นไปด้วยหน่อที่กำลังแทงขึ้นนะครับผมตัวนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับสำหรับท่านใดที่อยากได้ไซส์แม่พันธุ์ไปทำจำนวนหรือว่าจะไปตั้งโชว์ตั้งประดับก็ได้นะครับผมก็นี่ก็ถือว่าคุ้มเนื่องจากเป็นราคาที่รวมส่งแล้วนะครับผม นี่ก่อใหญ่มากๆเลยนะครับ มาชมกันต่อที่บอนสีเพชรพันล้านนะครับผมสำหรับบอนสีเพชรพันล้านวันนี้นะครับมีนำเสนออยู่ก่อนนี้นะครับผมบอนสีเพชรพันล้านกระถางนี้เพิ่นเริ่มไล่กัดสีมาแล้วนะครับผมแต่กระถางนี้นะครับผมได้ความพิเศษตรงที่ได้หน่อเยอะมากๆเลยนะครับ ประมาณสิบกว่าต้นเลยนะครับผมเพราะว่าเพิ่นมีการแทงหน่อขึ้นต่อเนื่องแบบนี้กระถางนี้จะขายอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับอันนี้จัดส่งแบบทั้งกระถางให้แบบนี้เลยนะครับผม นำเสนอบอนสีฮกหลงสักกอนะครับผมนี่ก็เป็นทรงใบยาวนะครับ สำหรับบอนสีทรงใบยาวกระถางนี้นะครับผมมีประมาณ แปดเก้า ต้นนะครับผมแต่ว่าได้ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผมถ้านับรวมหน่อด้วยก็ประมาณสิบต้นนี่แหละครับผมกระถางนี้นะครับเดี๋ยวให้ราคาพิเศษไปอยู่ที่สี่ร้อยรวมส่งนะครับอันนี้ก็ถือว่าได้ต้นใหญ่ไซส์แม่พันธุ์เช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าใบอาจจะบุดกเท่ากระถางละสี่ร้อยห้าสิบนะครับหากพลาดกระถางใดกระถางหนึ่งสามารถที่จะ รับอีกกระถางหนึ่งไปแทนกันก็ได้นะครับเนื่องจากมีฟอร์มใกล้เคียงกันนะครับผม มาต่อกันที่บอนสีนาคราชที่เป็นไซส์แม่พันธุ์ใบใหญ่ๆนะครับผมสำหรับบอนสีนาคราชกระถางนี้นะครับใบค่อนข้างที่จะใบผิวใบยาวนะครับผมกระถางนี้นะครับผมได้ ห้าหก ต้นนะครับจะขายอยู่ที่ห้าร้อยรวมส่งนะครับเป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะครับผม กับมีการแทงหน่อขึ้นต่อเนื่องนะครับมี หกเจ็ด ต้นนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับท่านใดที่ชอบบอนสีนาคราชที่เป็นฟอร์มกอที่ราคากลางๆนะครับ นี่ครับความสูงพอๆกับบอนสีฮกหลงเลยนะครับหรือว่าท่านใดอยากได้จำนวนต้นเยอะๆนะครับผมบอนสีนาคราชกระถางนี้นะครับผมได้จำนวนต้นเยอะมากๆเลยนะครับผมกระถางนี้นะครับผมใบค่อนข้างที่จะดกและก็ได้หน่อเยอะนะครับ สำหรับบอนสีนาคราชกระถางนี้นะครับผมถ้านับรวมหน่อด้วยก็ประมาณ สิบห้าสิบหก ต้นเลยนะครับผมท่านใดที่ชอบไม้มีหน่อแทงขึ้นรอบข้างแบบนี้และก็ได้เป็นชุดหัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับเป็นไม้กอธรรมชาตินะครับผมสำหรับบอนสีนาคราชกอนี้จะขายอยู่ที่เจ็ดร้อยรวมส่งนะครับถ้าเอาจำนวนต้นไปหารกับราคาที่รวมส่งแล้วตกต้นละไม่กี่บาทนะครับผม มาปิดท้ายกันที่บอนสีฮกหลงที่ได้จำนวนต้นเยอะนะครับผมต้นนี้อาจจะกัดสีไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าได้จำนวนต้นค่อนข้างที่เยอะนะครับผมได้ประมาณสิบกว่าต้นเลยนะครับผมนี่นอนแบบแน่นๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับเป็นฟอร์มกอแบบธรรมชาติได้จำนวนต้นเยอะนะครับอันนี้เป็นทรงใบมุนนะครับผมกระถางนี้จะขายอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับนี่ถ้ากัดสีสวยจังหน่อยก็จะขยับราคาขึ้นนะครับผมแต่ว่าเนื่องจากอันนี้ให้ท่านนั้นไปเลี้ยงต่อเองนะครับท่านใดที่ชอบก็ติดต่อหรือว่าระบุมาได้เลยนะครับสามารถที่จะแคปหน้าจอรูปที่ผมอัดคลิปนี้ไว้ได้นะครับเวลาจัดส่งจะได้ตรงปกนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและอุดหนุนนะครับเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวมีบอนสวยๆแปลกๆบอนหายากๆบอนโบราณต่างๆมาให้รับชมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมและอุดหนุนนะครับ